So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็คือ เก็บตกความสนุกและความสุขในงาน Bright The First Fan Meeting Home Party ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน First Fan Meeting เดี่ยวของน้องไบรท์ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา วันนี้พี่ชมจะขอเก็บภาพบรรยากาศความสุขความสนุกในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นงานวันที่ สอง มาฝากทุกคนกันสักหน่อยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้สนุกและมีความสุขร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ ส่วนในงานจะสนุกและมีความสุขมากแค่ไหนนั้นตามพี่ชมไปดูกันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ใครมาวันนี้วันแรก อ๋อโอเค ไม่ไม่ครบจริงๆ โอเคเดี๋ยว ขอดาวหาทะเลหน่อย
มีอะไรที่ขั้นตรงกลาง ระหว่างฉัน และเธอ
เพราะอะไรนะ
เพราะเราคู่กัน
มาพร้อมกับเขาทุกเช้าแบบลืมตามาแล้วเห็นเขานอนอยู่ข้างๆหรือว่า เป็นเพลงที่ ก่อนเข้านอนทุกวันก็อยากจะอยากจะเห็นหน้าเขา เป็นเพลงที่ทำให้ ปฏิทินมันมีไว้แค่ นับวันรอว่าจะได้เจอเขาเมื่อไหร่นะ หรือว่า หรือต่อให้ถึงวันที่จะเจอกันแล้วก็ต้องมานั่งดูนาฬิกาว่าอีกกี่ชั่วโมงอีกกี่นาทีว่าเขาถึงจะมา ผมพูดจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าถ้าชีวิตคุณเจอคนแบบนั้นแล้วมันมันมันพิเศษมากๆ คุณรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เจอ ถ้ายังไม่เจอก็ขอให้เจอไวๆนะครับผม ที่ชื่อดาวเผาทะเลครับ
หรือว่าที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรมาแล้ว จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมเพราะอยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายถึงรู้ว่าคุณมีใคร แต่ผมก็ไม่ได้สนใจยังอยากเข้าไปทักทายรักผมได้ไหมผู้ร้ายในใจของคุณ รักแค่มองแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น ขอเสียงคนมาวันนี้วันแรกหน่อย เอาจริงๆนะกรี๊ดไปเรื่อย 你们想我吗 นะเดี๋ยวก่อนนะเราเราเราสามภาษาเลยเหรอพี่ ตายแล้ว
ถูกถูกถูกหรือผิดนะเมื่อกี้ wrong ถูกไหมฮะ ถูกแล้วนะ เออเออเออเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ你们想我吗
เออนี่ไงนี่ไง เมื่อกี้ให้ให้ถามว่าทุกคนคิดถึงไหม
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คิดถึงเราไหมแล้วทุกคนบอกคิดถึงนะอ่ะขอสุ่มอีกสามคนนะฮะอ่ะตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย คนนะฮะแต่คนที่เราสุ่มเนี่ยไม่มานะฮะ
มีคนมีคน มีคนสอนภาษาจีนผม
อ๋อเหรออ่ะ
I'm Chinese and can you say 我爱你我爱你我爱你
your turn 我爱你
我爱你我爱你โอเคได้ครับ
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย ฟินมาก ฟินมาก <laughs> โอเคครับ ขอจับอีกสามขอจับอีก
เป็น fan club ที่ค่อนข้างร้าย
แต่ไม่เป็นไร ใจเธอที่เย็นชาไม่เท่าน้ำประปาที่เย็นเฉียบนะฮะ ตอนนี้มันหนาวเหลือเกิน ตอนนี้มันหนาวเหลือเกิน อ่ะ มาอีกสักอีกสักหนึ่งคนครับ
ไม่ผมเป็นห่วงผมก็แบบ
อ๋อเหรอ
เมื่อวานมาอยู่
ผมช่วยถือไปให้ได้ไหมฮะ
ไม่เมื่อวานเมื่อวาน ตอนซ้อมมันอยู่ตรงนี้
เมื่ออะไรนะเมื่อวานเหรอ
อ๋อไม่ดี วันทู
นะไม่ได้ยินเสียงใหม่ เต็มที่เลยลุง
ครับผม
<laughs> ชอบครับผมด้วย เป็นไงบ้างครับลุงแชร์แชร์ให้ฟังหน่อยเอาเอาแบบที่แตกต่างจากเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ก็ไม่อยากให้ซ้ำ นั่นแหละลุง ยังไงดีครับไบรท์
ไบร์ทเนี่ยเป็นคนที่เคยบอกไว้ค้างไว้ไหมครับว่าเขาทำอะไรทำจริง
ทำจริง
มุ่งมั่น
เออ
บาง part เขาเนี่ย เขาก็มี hurt เหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ลุงนี่เป็นนักจัดวิทยุได้เลยนะเนี่ย บาง part เขาก็มี hurt เหมือนกันเหมือนจะมันจะจั่วเข้าเพลงไงสักอย่างเลย สุดยอด มาเลยโอเคบาง part เขามี hurt แล้วยังไงครับ
เรื่อง hurt ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย เเขาไป cast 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 เป็นเยาวชนที่จูงนักเตะลงสนามนะครับ
แคสเป็นเยาวชนที่ ที่แบบได้จูงมือกับนักเตะโอ้ยซึ่งเขาชอบชอบบอลมากเออ
ใช่ใช่ใช่ ครับ เขาเขา
ฝากช่วยกันดูด้วยนะ คือคือถ้าเดินมากรี๊ดเลยนะ จะได้แบบว่าลุงจะได้อ่ะลุงอ่ะเอาเลยครับ
เขาเขามีความใฝ่ฝันมากนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะ จูง จูงนักบอลที่เขาชื่นชอบคือแมนยู ครับเดินลงสนามครับตอนนั้นเราเตะที่สนามศุภนะครับหรืออะไรเนี่ยครับ
มามาที่ไทยเลย
ครับผม
ต้องการหาเด็กไทย
ครับผม
ไบรท์ไป cast ตอนนั้นไบรท์อายุประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ สิบเอ็ดขวบอะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขวบประมาณนั้นครับผมแต่นี้เริ่มแบบ สรีระเขาสูง
สูงกว่านักเตะอีกงงเลย
สูงยังใช่
ใครจูงใครวะงง เออ มาแล้วมาเราคุยกันต่อเลยนะฮะลุงกำลังชื่นชมว่านี่ถ้าเราไม่เป็นศิลปินเราเป็นหมอไปแล้ว แต่หลายๆคนสงสัยว่าจบหมอเนี่ยต้องใช้ทุนแต่ถ้าจบที่คุณต้องใช้อะไรฮะ
อยากให้ผมเป็นหมอแล้ว ถ้าเป็นหมอเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
ไปเจอไปเจอกันโรงพยาบาลเลยนะฮะ รับเคสเลยทีเดียว
เมื่อวานมีผมมีเพื่อนเพื่อนสนิทที่มาดูกันแล้วก็ เขาก็แปลกปลอมเข้าไปอยู่ในแก๊งที่ขึ้นมาไฮบาย แล้วมันก็เดินอย่างเงี้ย
เมื่อวานไหนทุกคน
หยุด อันนี้อันนี้จำได้อันนี้จำได้แม่นมากฟังอยู่ในใจ กลับไปนอนหลับฝันร้ายเลย นะฮะ มันเดินขึ้นมาแบบนี้สมมุติว่านี่คือฝั่งนี้คือเวทีนะฮะฝั่งนี้คือผมนั่งอยู่อันนี้คือเพื่อน สองศูนย์แล้วสัส อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
แสบมากเพื่อนเหรอที่ขึ้นมา
รายงานผลก่อน
ฉันเริ่มจะกลับบอกว่าอย่าไปคิด
หน้าคล้ายกันแต่ไม่ใช่พี่ก๊อฟนะครับ
มีคนทักผิดบ่อยมากบางทีก็ทักผิดเป็นไบร์ทบางทีก็ทักผิดเป็นกัฟครับเขินจริงๆเลย เอามีอะไรอยากบอกเพื่อนไหมครับคุณคุณกัฟคณาวุฒิ
บอกอะไรม่วนม่วนบอกไปแล้วอ่ะ
ไม่มีเมื่อวานเพื่อน
ไม่มีเมื่อวาน
เมื่อวานมีเลยนะฮะ
ชาติที่แล้วแล้วกัน อ่ะงั้นเอาเอาว่า
นานเหลือเกิน
วันนี้ดีใจกับเพื่อนมากแล้วกัน วันนี้ดีใจกับเพื่อนมากที่วันนี้แบบพี่ๆ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
fan club ทุกๆคนคือมาให้กำลังใจและแบบ support กันเยอะมากขนาดนี้ก็รู้สึก
ขอบคุณมากครับ
ดีใจแทนเพื่อนมากๆ แล้วก็จะ support เสมอไปแล้วก็ติดตามผลงานเสมอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับผมจะบอกเลยว่าตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้ยี่สิบสี่ธันวาคมผมจะมีกลัฟคณาวุฒิอยู่บนเวทีนี้เพราะเดี๋ยวกลัฟคณาวุฒิจะต้องบินไปเล่นคอนเสิร์ตอีกที่หนึ่ง
ด้วยความรักเพื่อน
ผม ผมดีใจมากๆกลัฟบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อน เล่นให้เสร็จเดี๋ยวกูบินกูรอบนเครื่องได้เดี๋ยวกูจะไปเล่นอีกที่นึงขอเสียงกลัฟคณาวุฒิวันนี้หน่อย
มันสุดยอดจริงขอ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 พี่พูดขอพี่พูดถึงไบร์ทบ้างได้ป่ะ
ครับพี่
แต่พี่จะไม่พูดธรรมดา
เดี๋ยวก่อน ครับผมสำหรับใครนะครับวันนี้ วันนี้ใครรักผมบ้างครับ ขอเรื่องเดียวได้ไหมครับ รักกลัฟให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ย พูดเลยนะ ขอขอพูดความรู้สึกพี่จากใจให้น้องไบร์ทนิดนึง
ครับ
ครับพี่
แต่พี่อย่าพูดเป็นแรป แต่พี่อย่าพูดเป็นแรป ขอให้มีความสุขมีแต่ความลันลา Happy Birthday ยี่สิบเจ็ดธันวา ขอให้สมประสงค์ทุกอย่างทันตามีเงินทองลาภยศและ ภรรยาขอศิลปินมาเลยที่สิบเจ็ดธันวา ไปมาชีรวัฒน์สุขภาพไทยดาวข่าวงานมีแต่ความเจริญเจริญทุกคนชูมือขึ้นมาสู่ครับ
ขอเสียงคราวนายหน่อยครับ จริงๆนะผมพูดจริงๆนะ เราทุกคนมาทำงานกันเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆอะไรที่ ผิดพลาดไปอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีขอโทษด้วยแต่พวกเราทุกคนรักทุกคนจริงๆ เป็นกำลังใจให้พวกผมและก็เขาได้ไหมครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ร้องเพลงนี้ อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่แต่วันนี้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันให้ดังที่สุดครับเพลงนี้ระหว่างทางรอบสุดท้าย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้มากๆนะครับ วันเกิดยี่สิบหกปีนี้โคตรมีความสุขเลยครับ
Thank you so much for coming here today. Thank you so much. Can you make some noise for us and my team?
ค่ะในงานนี้มีนานิมีต่อธนภพมีพี่ก้องมาให้กำลังใจน้องไบรท์ด้วยนะคะ และถึงแม้ว่างานนี้คนสำคัญและคนพิเศษอย่างน้องวิน จะมาให้กำลังใจเจ้าคนพี่ถึงที่งานไม่ได้ แต่น้องก็ได้ส่งของขวัญมาเซอร์ไพรส์เจ้าคนพี่ถึงที่งานเลยล่ะค่ะทุกคนตายตายฉันจะต้องหวีดอะไรก่อนดีคะระหว่างคนน้องส่งของขวัญมาให้คนพี่ถึงที่งาน หรือจะหวีดที่คนพี่จุ๊บของขวัญน้องแบบดีใจและหลับตาพริ้มอย่างมีความสุขสุดๆ หรือจะหวีดที่เจ้าคนน้องนำรูปนี้มาโพสต์ลงสื่อเพื่อขิงว่าคนพี่ชอบของขวัญที่ตัวเองให้มากแค่ไหน หรือจะหวีดกับแคปชั่นของน้องที่บอกว่ายินดีด้วยอย่างยิ่งและอยากอยู่ที่นั่นด้วยกับคนพี่ คือทุกๆอย่างโดยรวมมันดูเขินดูน้อยไปหมดเลยล่ะคะคุณขาโอ้ยจริงๆน้องคงอยากจะมาร่วมในงานกับคนพี่ด้วยเลยค่ะทุกคน แต่อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทั้งหน้าที่การงานและเวลาอาจจะว่างไม่ตรงกัน แต่ยังไงพวกเขาก็ไม่เคยลืมวันสำคัญของอีกฝ่ายเสมอ ยังคงมีของขวัญแทนใจให้กันในทุกๆปี อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแค่ของขวัญแสดงความยินดีกับงานแฟนมิตร หรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของคนพี่ด้วยก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ระดับวินเมย์แล้ว พี่ชมว่าของขวัญวันเกิดเขาน่าจะเตรียมไว้ให้กันต่างหากแหละค่ะทุกคน โอ้ยปากก็บอกว่าน้องไม่ตรงสเปค บอกว่าตัวเองบ้านๆตะกาตะกามนั่งกินกับพื้นบ้างล่ะ บอกว่าน้องดีเกินไปบ้างล่ะ แต่เท่าที่เห็นน้องก็นั่งกินที่พื้นกับหนูได้นี่นา คือปากบอกแค่พี่น้อง แต่การกระทำของพ่อที่มีต่อน้องมันโคตรพิเศษเลยว่าไหมคะทุกคนอืม แต่ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงต่อกัน แต่จากที่เห็นมาตลอดพี่ชมมั่นใจ ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามันพิเศษกว่าพี่น้องธรรมดาแน่ๆ ถึงแม้มันจะไม่ใช่แฟนก็ตามค่ะทุกคน ค่ะ จากที่เจ้าคนน้องโพสต์รูปนี้ลงสื่อตอนที่ทุกคนยังสนุกกันอยู่ในงาน ทำให้ทุกคนกรี๊ดกันลั่นหอเมื่อเห็นรูปนี้ และตอนขึ้นไปไฮบายกับน้องไบรท์ก็มี fan club แซวน้องเรื่องของขวัญกันเยอะเลยล่ะค่ะทุกคน
กล่องไม้นิ่มไหมคะ
แกะของขวัญยังคะ
งานต่อเนื่องเลยค่ะ
น้องวินให้อะไรเหรอ
โอ้ยพอโดนแซวก็เขินม้วนเลยนะพ่อ แค่นี้ก็ดูออกแล้วล่ะค่ะ ว่าเจ้าคนน้องยังคงมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเจ้าคนพี่เสมอว่าไหมคะทุกคน ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความสุขความสนุกในงาน First Fan Meeting ของน้องไบรท์มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ